กราบนมัสการครับ
ตอนเช้าๆ เนาะ มหาเฮงเนาะ
มาต่องวดเลย ตาเช้าเลยมื้อนี้ เช้าตู่พร้อมเนาะ
แม่น ได้ก่อนไข้เลย ได้มาต่องวดได้ก่อนไข้ซั่นดอก
ลืม
ครับผม
50 แตกคักพี่น้อง FC M150 ปู่วัดป่าอุดรเนาะ ปู่
ปู่ก็ยังว่าล่ะเด้
ค่ะ
ปู่ก็ 75 ปู่บ่ได้ออกอากาศให้เนาะ ปู่ก็ เพิ่นก็ย้านเสียใจตัว เพิ่นก็ฟ้าวมาให้แต่กลางคืนเลย
มันก็เลยมาให้เลย
ได้คักๆ ปู่บ่ออกกันได้ออกไหม
จะได้เนาะปู่เนาะ งวดนี้ก็ได้ แต่ว่าก็ยังว่า เอางวดนี้ละว่าซั่นเด้
แม่น 50 มันก็ยังมาย้ำยามมื้อเช้าอีกเนาะ ย้านบ่อันเด่น 50 ไรแหม ถือโคมไฟมาทีลี่ทีลี่เนาะ มื้อนั้นเขาตีหมอบเอาจนว่าใต้ตีนเขาจนว่าเหยียบแล้วเหยียบอีกเนาะ เขาเหยียบนะ มื้ออันที่แรกอะนะ
ครับผม
เขานวลเพิ่น เขาเมี้ยนเพิ่นผู้เดียวอะนะ
คาดว่า
เขาลุ่มนะ
บ่สุภาพแน่ก็หมาหมู่ติ เขาลุ่มเหยียบเอาติ
เขาลุ่มคักลุ่มแน่เนาะ
เออ โอ้
ยังว่ามื้อสุดท้ายยังได้ถือโคมพอวอพอวอมาวันนี้แหม ถืออันโคมไฟแหม
ครับผม
โอ้ย เพิ่นก็เป็นหาอยู่แล้ว ก็โคมไฟมันสิเป็นตีเป็นอย่างอื่นได้อยู่บ่ซั่นดอก แม่นปานจับวางตัวนี้ซั่นดอก 50 เต็มๆ ตัวนี้ซั่นดอก ปู่ก็เลยว่าโทรไปยามมื้อเช้านั่นล่ะ มีหยังปู่สิโทรบอกนะ
ครับผม
ปู่ก็เลยว่า เอ้า โทรไปย้ำมึงก็น่าซั่นดอก โทรไปเน้นให้ก็น่าซั่นดอก คือมาย้ำอีกแล้ว ตัวนี้สิออกตัวนี้ ตัวอีหลีตัวนี้ 50 คักๆ ตัวนี้ซั่นดอก
โคมไฟมาแยงใส่หม้อหนึ่งติปู่ เอามาแยงใส่หวดเข่าติ
เอามาแยงใส่หวดเข่ามาพร้อม ย้านบ่รู้หลายว่าแหม อันหวดเข่าเฮามันก็กลมๆ เนาะ ปากมันเนาะเดใส่ทั้งก้นมันเดออกไปนี่นะ
ครับ
ย้านบ่ฮู้ว่าเป็นศูนย์หลายนะ
<laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ เข้าอีหลีพี่น้อง แตกอีหลีขวด
แต่ถือแต่โคมไฟมาก็ฮู้แล้วว่า 50 มัน
ผู้ชายของเขาลุ่ม
น้ำผู้ชายก็หาอยู่แล้วเนาะ โคมไฟมันสิเป็นอย่างอื่นตีไปบ่ได้ ศูนย์มงมองกล้องอยู่เนาะ
บอกแล้วว่าบ่มีลิมิตอีหลี เกินร้อยอีหลีพี่น้องเนาะ
อันนี้บ่มีลิมิตเด้
บ่มีลิมิตอีหลีเนาะ โอ้ย หรือว่าแม่น ฝันหน่อยๆ แต่ว่าแม่น เนาะ
แม่น
ว่าแล้วคันปู่ได้ฝันเนี่ย คันได้เป็นตัวเลขออกมาแล้ว แน่นอนอีหลี
อันนี้ต่องวดเลยพี่น้อง FC
เอาสำหรับงวดประจำวันที่
ก็คือจังนั้น ก็จะยังงวดปู่ ขอโทษเด้อพ่อ
ครับผม
ก็จังอันงวดปู่ฝันเห็นพระพุทธรูปนี่
ครับ
ค่ะ
ก็ฝันหน่อยๆ เท่านั้นเนี่ยล่ะ บ่ได้เห็นเพิ่นนั่งเรียงกันอยู่สี่องค์ก็เสดิร์ดลงเลยเว้ย
โอ้
งวดนั้นก็เลย โอ้ย งวดนั้นเข้าสามตัวพุ่นเนาะ
ครับ
จับออกก็ 594 ก็เต็มๆ เลยมันนะ งวดฝันเห็นพระพุทธรูปนะ ก็ฝันน้อยๆ ส่ำนี้เด้
ครับผม
ฝันคือกันจังซี่ล่ะ อันนี้ก็เขานวลมันก็ เขาทั้งเหยียบทั้งย่ำมันแล้วก็ บ่แต่เขาย่างหนีก็ลุกปองงองก็เมียเลยนะ
เออ ก็สะเดิดเลย
เออ ฝันน้อยเดียวนี่ล่ะ
ปู่ก็บอกซั่นล่ะ ต่องวดก็ได้ ก็เลยตีมาให้มาเป็นตัวนี้เลย
แม่น ปู่ก็ว่ามันผู้เดียวเนาะ เอ้ย เขาลุ่มมันก็ เขาหมดหมู่ก็ มันบ่ใส่ก็น้ำหาแล้วเนาะเขาศูนย์ให้มันแม่มันสิไปใส่เสียว
ครับ
ปานจะว่างตัว
เออ
ว่ากันผู้ตีตั้งแต่อันที่สามคนมาถวายเดียกน้ำ ปู่ก็
เนาะ
ก็ตีให้แล้วล่ะ เพิ่นบ่ให้ตี มื้อนั้นน่ะ
ค่ะ
เพิ่นบ่ให้ตี กันปู่ตีให้งวดนั้นก็เผลอๆ ที่เข้าสามตัวพุ้นบุ สามกับสามอยู่แล้วก็
แม่น
เดียกกับศูนย์ก็
ถ้ากันบอก
น้ำก็เจ็ดส่วนตัว หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันไหม แม่นบ่ล่ะ ยังว่าบางหนึ่งหันบ่ได้ตีให้ก็ยังว่าเทิงคันแข้วว่าบ่ได้ตีให้เอฟซีล่ะ พากันตีบ่ถืกกันล่ะ
ว่าคันแข้วหลาย เออ ศูนย์หลาย
อันสามกับสามอยู่แล้ว เดียกน้ำมันสิตีไปอย่างอื่นไปได้อยู่บ่ ตั้งแต่ถุงปุ๋ยก็ยังเป็น ปากมันก็เป็นศูนย์เด้อซั่นดอก
ครับผม
บอกให้ อยากให้เอาศูนย์ใส่นั่นน่ะ ยังพากันตีไปเป็นอันนั้นตัวอื่นน่ะนะ อันนี้คืองวดนี้ก็ห่วยบ่ได้นั่นแล้ว จัดมาให้เลย เขียนเป็นตัวไว้พร้อมเลย คนลุ่มเนาะ
เออ มีแต่คน ช่องบ่มา
มีแต่ เอาติ แต่รอแต่ลอตเตอรี่ออกมา จับเอากวดเอาซั่นตัวบัดนี้ 50 ซั่นเนาะ
อ๋อ ตัวมันสิหาได้อีกบ่ล่ะปู่
ฮะ
สิมีอีกบ่ล่ะ สิได้
เอ้า หาอีกบ่ แต่ปีใหม่พุ้นเด้มาปู่ บ่แม่นว่านั่นเด้ ยังแต่สิว่าสิเอาเข้าสามตัวบ่ปู่บัดนี้ซั่นตัว
อ๋อ ผู้ใดเนาะ ลอตเตอรี่คือตรงๆ เลย
ว้าย กวด
ปู่ก็เน้นเลย
ได้หมดล้วนแล้วลอตเตอรี่
50 เนาะ 50 แม่น ปู่เน้นเลย
150 นี่ กวดได้หมดแล้ว เขาเจ้าก็ได้ เนาะ ผู้ละ ก็บ่ได้หลายดอกล่ะ ก็โทรมาก็ผู้ละใบสองใบล่ะปู่ว่าซั่น เอ้า ก็มีแฮงอยู่ดอกซั่นดอก
ว่าแต่มีโชคแน่เนาะปู่เนาะ
โทรมาใส่ได้ก็แม้แต่ขอโปรดภัยแหน่ปู่ ข้าวสินึ่งกินก็บ่มีว่าซั่นก็ เอ้า ก็ได้ผู้ละใบสองใบก็สิไคอยู่ดอก มีแฮงอยู่ดอกวันนี้ ปู่ก็ โอ้ย รู้ตนทั่วหมดประเทศนั่นล่ะ ผู้ใดก็งานการก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ
ก็เขียนเบอร์โทรปู่ลงให้นะ ว่าคน
เออ แม่น
โทรหา อันนั้นอยู่
จำได้บ่ล่ะ
มีโชคตัวใดนะปู่
ปู่ก็
ปู่จำบ่ได้บ่ มัน
อยู่ใบนั่นมีบ่ ใบเก่า
เอาเบอร์โทรปู่ลงให้เอฟซีเพิ่นเนาะ เพิ่น
หาเที่ยเพิ่นอยากเฮ็ดบุญนำเนาะ
เพิ่นมีโชคมีหมาน
เพิ่นได้
แตกโป๊ะอีหลีพี่น้อง
ปู่เพิ่นบ่ได้
M150 เออ โอ้
อยู่ซิมหนึ่งนะ
แม่นเบอร์ใดล่ะบัดปู่แม่นเบอร์นี้บ่นี่
ลงท้าย นี่ล่ะ เพราะว่าอันของนั่นมันซิมสอง
เอาเบอร์นี้บ่ บ่แม่นเบอร์นี้นะ ปู่เอาให้ ให้เพิ่นจดอยู่ในกระดาษอยู่เทิง
อันนี้ 080 เนาะ โอ้ 082 เนาะ
จ้ะ
บ่แม่นอันนั้น 081 เดี๋ยวปู่เอามา
เดี๋ยวมา เอารอสักครู่
เดี๋ยวรอติดตาม
เอฟซี ผู้ใดอยากโทรหาปู่
อันนี้เบอร์ทางช่องก็อันเดียวกันละ
อันเดียวกัน
อันเดียวกันละ แต่ว่าใบนี้มันมีเบอร์โทรเนาะ
ครับผม เอาเบอร์โทร เบิ่งเอาคักๆ เด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรปู่ครับผมเนาะ
ตัวบักใหญ่
ผู้ใดติดต่อปู่วัดป่าอุดรเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ
ทำบุญร่วมกัน
เบอร์นี้
ปกติมีแนวทางนี่ล่ะที่เฮ็ดคือเฮาพาไปถ่ายทำข้างอ้อมโบสถ์นั่นล่ะ
ครับผม
จะได้นั่นก็ได้เทคอนกรีตร่วมกัน
ยังขาด มันขาดงบประมาณหลายอยู่เนาะปู่เนาะ
แม่น
ต้องใช้งบหลายอยู่เพราะว่าบ่แม่นน้อยๆ
เออ ใช้ ก็ยังว่า ก็จังซั่นล่ะ กันงวดวางสามตัวก็ 594 ก็เป็นโทมเลขอันเพิ่นเนาะ
ครับ
โทมเลขดังเพิ่น เลขอันอีหยังก็เลขอัน เลขมงคลเพิ่นแหม
เลขมงคล
เออ ก็เลยโทมเลขดังก็พากันเอาครึ่งเอาหยัง ผู้อย่างหนึ่งก็บ่อยากเอาเนาะ เขาเจ้าก็เลยนั่นก็เลยบ่ได้หยังล่ะ ปู่ก็ซื้อเอาบ่ได้เนาะ
ครับผม
ก็มีแต่
เอาให้
เอฟซีมาทำบุญนำ ก็จั่งไป
เอฟซีเพิ่นนี่ละ
ครับ
ผู้เพิ่นติดตามปู่ก็หลายอยู่ดอก
จั่งค่อยนั่นปู่ก็ให้มีแต่ไปเป็นแนวทางไป
เนาะ ผู้ติดตาม
แต่ว่าก็เป็นหยังบุญอยู่ ก็เข้าสู่งวดสู่งวดอยู่ดอก
ครับผม
แต่ว่าก็ได้เล็กน้อย ปู่ก็ได้มาเฮ็ดร่องน้ำแหน่ ได้มาเทหม่องทางลงปล่อยปลาแหน่นี่ล่ะ เพิ่นถวายมาก็เลย ก็เฮ็ดอยู่เรื่อยๆ อยู่ บ่ได้หยุดดอก ได้เฮ็ดอยู่เรื่อยอยู่ แต่ว่าก็
บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะปู่เนาะ
เออ ก็บ่
บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
แม่น กับหม่องที่ว่าสิเฮ็ดใหญ่อีหลีก็บ่ทันได้เฮ็ด คันจั่งปู่ซื้อเอาได้นี่ก็ปู่ก็เคยเว้าอยู่ว่า จะสมาเว้าส่ำกระเป๋า เอาถุงปุ๋ยใส่โลด ปู่ก็ยังว่าอยู่
<laughs>
ปู่จั่งหนึ่งก็ว่าคือคุยแท้ว่าซั่น เอา
คุยแท้เตี้ย
มันก็เจ้าสู่งวดอยู่นี่แหละเนาะ
เออ
มีแต่สามตัวสองตัวก็บ่พลาดจักงวดจังซี่นะแต่พัดเข้าพรรษามาบ่ทันได้หลุดจักงวดเลยนะ
ครับผม
ยังว่านี่ก็อีกงวดนี้ก็วันที่ 16 อาจจะเป็นงวดสุดท้ายเนาะ
ออกพรรษา
ออกพรรษาบ่ปู่
ออกพรรษานี่เนาะ ออกพรรษานี่ ออกพรรษา
จะออกพรรษาแล้ว
เดี๋ยวอีกงวดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
วันที่ 16 เนี่ย
เอาให้แตกงวดนี้สามตัวเราไปยังล่ะปู่
จังว่า
สำหรับงวดนี้เป็นจังไดปู่ นิมิตไปบาดนี่
นิมิตนี่ยังเด้ ยัง
โอ้
นิมิตนี่ยัง เพิ่นสิแบบให้ใจเย็นๆ กว่านี้บ่ซั่นเด้
บ่
ให้ที่เงียบๆ จะเอาสามตัวบ่ซั่นเด้
โอ้
ยังบ่ทันได้มาให้อยู่ แต่ว่าก็สิดีใจ สิว่าเฮาดีใจนำลาวนะ เพราะว่าให้บ่ได้คันแข้วแล้วนะ
โอ้ ว่าหั่นศูนย์หลาย
โอ้ย
เออ ศูนย์มาอีก
75 ได้คักๆ เนาะ 57 75 ได้คักๆ บ่ได้ให้เอฟซี ปู่ก็ห้วย
ศูนย์
บัดเพิ่นให้แล้วก็นั่นเขามาเอาแท้เด้อเนาะ
นะ
ให้ก่อนลอตเตอรี่ออกมาสู่ตัวซั่นดอก หาแต่ลอตเตอรี่ออกมามันก็ได้กวดเอาโลดตัวแม่นบ่ล่ะ
โอ้
เอ็ม 150 แม่
มาอีหลีเด้อ
ครับผม
ศูนย์ก็มาอีหลี ผู้ใดแล่นศูนย์นี่ก็
คือจังผู้ว่าโลดแล้ว
แตกสนั่นนี่พี่น้องนี่
โอ้ย เนาะ ปานนั่งในกองสลากแล้ว เออ ยังแต่ว่าลอตเตอรี่บ่ทันได้ เขาพิมพ์บ่ทันแล้วซั่นตั๊ว ยังว่าปู่ว่าอยู่มัน อ้าว คือบ่มีผู้เข้ามาก็มาไล่เบิ่งก็เอาวันที่เท่าใดล่ะ มัน 19 แล้วตัวนี้บ่แม่นบ่ 20 29 เนาะ มื้อนั้นเนาะ แม่นบ่ แม่นบ่ มื้อที่เข้ามาเห็นไหม 16 17 18 19 เนาะ
สองสามมื้อ
ประมาณนั้นล่ะปู่ สอง
สองสามมื้อ เออแต่ว่าตั้งใจปู่นั่นเพิ่นอยากให้มาเอาตั้งแต่มื้อแรกนะ
ครับ
แต่ลอตเตอรี่บ่ทันได้ออกพุ้นนะ
เอาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีโชคมีหมานก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเด้อ
เอาจังซี่เด้อบัดนี้เด้อ เอางวดนี้คันแม่นลักษณะปู่ของปู่นี่มันจะเคยเป็นจังซี่
ครับ
เป็นจังซี่
คัน
ฟังดีๆ
คันบ่ออกนี่ คันถ้าได้เป็นโตนี่ ก็คือบ่ให้ถิ่ม
ถิ่มหยังล่ะ
โอ้
บ่ให้ถิ่ม
เพิ่นจะเป็นจังซี่อยู่
นี่ จะบ่ให้ถิ่ม
โอ้ ที่ว่าอันเป็นโตเลย
แม่น
โอ้ อย่าลืม
ถ้าลักษณะเพิ่นให้เป็นโตนี่คือจะบ่ให้พลาดนะ คือ
โอ้ อย่าลืม
คันเพิ่นบ่มานิมิตให้มื้อนี้นี่ คือตัวเก่าต้องเอาสำรองไว้
ต้องมีให้เห็น
ต้องมีให้เห็นเนอะ เพราะว่าเคยเห็นแล้ว คันเพิ่นลักษณะเพิ่นให้เป็นโตนี่ คันบ่เอานี่คือตามคนเลย
พี่น้อง
จะให้แอดมินเขียนลงเลย
เขียน เขียน เขียน
แอดมินเขียนลงเลย
โอ้ ตัวนี้ได้เป็นโตเลยเนาะ แม่น ปู่งวดว่าหั่นเนาะ อันมาให้หั่นเตี้ย
แล้วก็อันที่นี่นี่คือเอาเขียนเลย โอ้ย เป็นหยัง
เขียนนี่บ่ปู่
เออ ปู่สิบอกสู่ฟัง แม่นนี่ล่ะ ตัวนี้ 863
ตัวใหญ่ๆ เลยบ่ปู่
ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่ๆ เลย แล้วก็
เมืองเกิงด้วย
เมืองเกิงไว้เลย เออ
แต่ก่อนติ จองไว้แล้วบ่ปู่นี่
แล้วก็ปู่สิบอกสู่ฟัง อันนี้คือเป็นเลขผู้พี่เพิ่น เพราะว่าผู้พี่เพิ่นมาเด้ เพิ่นมาให้เด้ พี่กับน้องเด้ มาจิปึกปีนี่
ครับ
ปู่ได้เว้าอยู่ ออกเทื่อหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ
ออกอากาศปู่ก็ได้เว้าอยู่
แม่นปู่
<coughs> อันนี้ผู้พี่ ของผู้พี่นี่ ผู้เขาลุ่มเพิ่นเนี่ย เหยียบเพิ่นเนี่ย แล้วก็มื้อสุดท้ายเพิ่นก็ถือโคมมาเนี่ย แล้วก็ออกแล้วของผู้พี่น่ะ
ครับ
ยังของผู้น้อง ของน้องสาวนี่ แต่เก่ากันเห็นมันว่ามันสิ มันตัวมีก่อนผู้นี้ บัดนี้แต่ว่าเพราะว่าได้ของพี่ๆ ก่อนนะ
โอ้ มาออกตัวนี้ก่อน
เออ เห็นผู้พี่ก่อน เพราะว่าฝันได้ตัวนี้ก่อนเด้
ครับ
บัดนี้ของน้องผู้นั้นอาจตามหลัง 14
14 พร้อม เพราะว่า ปู่ว่า
ครับ
คันฝันเห็นนี่ออกแท้
ออกแท้
เคยออก แม่น เคยออกเนาะครับ
ฝันเห็นแล้วก็ออกพร้อมนี่ ฝันเห็นน้องผู้นี้ แม่น แต่ผู้พี่นี่เพิ่งจะเห็นงวดแรกเด้ เพิ่นจะมางวดแรก แต่ว่าของผู้น้องนี่เคยเห็นแล้วมาแล้วนะ ผลงานนะ เคยเห็นผลงานมาแล้วออกพร้อม
แต่ก็มาออกตัวนี้ก่อน
แม่น ของผู้พี่ ของผู้พี่เห็นเทื่อแรกเขาตีเพิ่นยำเพิ่นน่ะนะ
ครับ
บัดนี้ซ้ำมื้อสุดท้ายเพิ่นก็มาบอกอีกพร้อมว่า ให้แม่นเน้น 50 เน้นบ่ ครับ ผู้บอกว่า
ผม แม่น
50 นี่ขีดเส้นแดงวงกลมไว้เลยนะ แต่แม่นยำมากเลย
โอ้
คือกันกับน้องเลยนะ แต่ของผู้น้องบ่ทันแตก อาจจะงวดนี้
งวดนี้
แม่น วันที่ 16 บ่ควรถิ่ม เพราะว่าคันบ่เอานี่แม่นนำก้นเลย เพราะว่าคันเพิ่นสิให้ใหม่นี่คือให้ปู่แต่เมื่อคืนนี้แล้ว
โอ้
คันแม่นสิเปลี่ยนแปลงนะ
ครับผม
ลัทธินี่เป็นประจำนะ <laughs> จำได้เลย คันสิเพิ่นสิมาให้นี่ คันสิแม่นเปลี่ยนเลขนี่ คือปั๊บแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะ
ครับผม
อันนี้ก็ปู่ก็เลยว่า
โอ้
บ่ควรถิ่ม เพราะว่าเพิ่นให้เป็นตัวต้องตาม อันของน้องก็คือกัน เพราะว่าของน้องบ่เป็นตัวดอก แต่ว่าเห็นผู้นี้นี่แม่นโลดนะ
ครับ
น้องสาวผู้นี้ของน้องสาว อันนี้เป็นพี่ๆ เพิ่น พี่กับน้องเพิ่นเด้นี่ ที่มาให้ เป็นพี่กับน้อง นะ
เอาพิจารณา
ก็เลยไปเป็น
พิจารณาเบิ่ง
พิจารณาก่อน เด้อ เพราะว่าคันบ่นั่นก็ คันมีหยังเปลี่ยนแปลง หรือว่าเพิ่นมานิมิตให้
ครับ
ก็ว่าสิอยู่บ่อยู่ ก็สิมีอีกโค้งหนึ่งเนาะ
ครับผม
ต้องให้แอดมินเข้ามาติดตามปู่อีกโค้งหนึ่ง ว่ามีนิมิตได้ มีนิมิตได้เนาะเพิ่นมาให้
ครับผม
เออ
อย่าลืมเด็ดขาดได้อนี่ ตั้งแต่งวดที่แล้วเป็นตัวเนาะปู่เนาะ
ได้เป็นตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
บ่กลับหัวบ่ปู่ บ่กลับแล้วนี่
ปากกาแดงมีบ่
ปากกาแดงยังละปู่
เอา ปู่ต้องขังไว้เด้ นี่เด้ เห็นขังไว้บ่ เอ็ม 150 หาไม่ใช่แตกแท้นี่นะ เห็นบ่บัดนี้ ลอตเตอรี่บ่ทันออกมา ปู่ก็ยัง แต่สิสั่งให้กวดนะ เออ
ปู่จะขัง
เออ ขังล้อมคอกไว้เลย ขังไว้ให้พร้อม
พี่น้อง
ให้อยู่ ให้อยู่ ห้ามออกคอก
วงกลมเรียบร้อยพี่น้องเนาะ ขังไว้แล้ว ล็อกไว้แล้วพี่น้อง เออ ล็อกไว้แล้ว เอาพี่น้องเด้อ สามตัวได้งานนี่เด้อ เนาะ
นี่ละ
รับตัวนี้
มันก็เขียนจังซี่ละเมือบ้าน
ตัวนี้
ผู้จังหนึ่งบอกว่า โอ้ย ปู่ว่านั่นคือให้ซื้อแล้ว ให้ซื้ออีกบ่ปู่ว่าซั่น ก็แล้วแต่เด้อ
เออ
ปู่แต่ว่าก็รอเบิ่งนิมิตปู่อีกเทื่อนึง แต่ว่าคันแต่เก่ามา คันปู่บ่นิมิตได้นี่ก็เป็นตัวนี่ห้ามถิ่มนะ
ครับผม คือตัวนี้โป๊ะเลย
แม่น
คันแม่นอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เอาตามนั้นครับผม
เอากดไลค์กดแชร์ให้ทั้งช่องนำเด้อ เอามาเอา